จะหลอกล้อนคุณ จะเข้าสิงคุณ จะตามราวีผู้คนไม่ดี
เปียก ครับ มึงมันดื้อ
มึงมันดื้อจริงๆ
มึงอย่ามาล้อทำเล่นกับกูนะ
กูก็ไม่ได้ล้อมึงเล่น
มึงขังตัวมึงเองอยู่ในเสาไม้นี้มา300กว่าปีมนุษย์แล้ว มึงเล่ร่อนไปกับเสานี้ ทุกทรมาน ไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่าไม่ได้ ก็เพราะทิฏฐิและความหลงผิดยึดติดกับอัตตาตัวตนของมึง
มันเรื่องของกู กูไปทำอะไรให้มึงเดือดร้อน พวกมึงเข้ามาอยู่ในที่ของกู บ้านของกู ลบหลู่กู กูไม่อยากให้ใครมาอยู่ในที่ของกู บ้านของกู กูอยู่ของกู มันก็มารบกวนกู มึงก็เหมือนกัน เมื่อมึงไม่ไป มึงก็ต้องตาย
อาจารย์
ยายจะรีบไปไหนยาย ใจเย็นดูก่อนยาย
จะกลับบ้าน
อาจารย์บอกให้ออกไปนอกสายสิญจน์ยาย
จะกลับบ้าน
วิชาของมึง จะทำอะไรกูได้
มึงกับกูอ่ะไม่มีเวรมีภัยต่อกัน กูมาที่นี่ ก็เพราะเจ้าของบ้านเขาเดือดร้อน
ใครเจ้าของบ้าน กูสิเจ้าของบ้าน
มึงฟังกูให้ดีนะ มึงได้ละจากโลกมนุษย์นี้ไปนานแล้ว สภาวะของมึงตอนนี้ มันอยู่ต่างภพต่างภูมิกัน ในทางโลกมนุษย์อ่ะ คนเขาเป็นเจ้าของเขาก็อยู่ส่วนของเขา มึงจะมายึดถือจัดการเอาเองอ่ะมันไม่ถูกกาละภพภูมิของมึง
ไม่ใช่ธุระของมึง มึงอย่ามาทำเป็นคนดีอวดวิเศษแส่มาสอนกู
เมื่อครั้งที่มึงเป็นมนุษย์อ่ะ เขาจับมึงมัดติดกับเสา แล้วก็เฆี่ยนตีมึงจนตายคาเสาเนี่ย จิตพยาบาทของมึงอ่ะ ก็เลยยึดติดอยู่ที่นี่ไม่ไปไหน มึงผูกพยาบาทเครียดแค้น ไม่อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน จองเวรกันจนไม่รู้จักจบสิ้น แก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมา ไม่รู้จักจบสิ้น กูทนเวทนาสงสารมึงไม่ได้กูถึงต้องมาที่นี่ไง
มันบังคับกูให้ทำในกรรมที่ชั่วช้า กูไม่ทำ กูไม่ทำ แล้วมันก็โบยกู จนกูขาดใจตาย กูจะตามจองล้างจองผลาญ ไอ้พวกชั่วที่มันทำกับกู ทุกภพ ทุกชาติทุกคน มึงรู้ไว้ มึงด้วย
อะไรของมึงเนี่ย ไปหาอาจารย์คนดีกว่า โอ้ย โอ้ยมันเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้ยอาจารย์ โอ้ย เนี่ย กูเข้าไปหาอาจารย์ กูก็เข้าไปหาไม่ได้ จะอยู่ทำไมวะเนี่ย ไปด้วยดีกว่า
มึงเก่ง ดี กูชอบ
มึงมีดีอะไรมึงก็แสดงออกมากูจะให้โอกาสมึงเล่นอีกครั้งเดียว
ไม่โคตรเหม็นเลยเนี่ย
พอเสียทีเถิดเขามาที่นี่ก็เพื่อมาช่วยเอง
ฉันหลอกหลอนร้ายแต่กับคนชั่วฉันไม่เข้าใจว่ามันจะผิดบาปไม่ถูกต้องตรงไหน
จะหลอกล้อนคุณจะเข้าสิงคุณจะตามราวีผู้คนไม่ดี